Situation คือ จานบินน่ะมันมาจอดที่อ่าวไทย เวลาสี่โมงเย็นของวันที่สิบธันวาคม
สิบธันวาคมนี้วันไหนวะ
อันนี้สิบธันวาคมยานต่างดาว มีขนาดเท่าหนึ่งตำบล มาจอดที่อ่าวไทย
หนึ่งตำบลมันใหญ่มากเลยนะ
ใช่ใหญ่ขนาดแบบไอ
สิบธันวาคมคือวันพุธ
แต่ถ้าใหญ่ขนาดนั้นมันมันจะอยู่ข้างบนเปล่า
ดีโฟร์ไง ใช่มันลอยอยู่ข้างบนไง
แล้วมันจะปล่อยยานลูกลงมาเปล่า
ใช่ประมาณนั้นเราก็คิดว่า situation คือมันมาจอดคล้ายๆ ไอ ดี โฟร์ ไงแต่ ไอ ดี โฟร์ มันจอดแล้วมันทำลายเลยใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันมาจอด
โอ้ยก็ไอดีโฟมันก็จอดอยู่พักนึงก่อนที่มันจะยิงลงมา
ใช่อ่ะจอดอย่าง ไอ ดี โฟร์ อ่ะ
อ่า
เหมือนเหมือนอะไรว้าวอ่ะที่มันมาจอดนิ่งๆอยู่บนบน
ให้ ให้ตอนแรกแบบทุกคนแบบเอ๊ะมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยพยายามพยายามสื่อสาร connect กับเขา
ที่อ่าทีนี้ถามคุณป่านในฐานะน่าจะเข้าใจเรื่องกลไกของภาครัฐดีสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือลอยๆอยู่บนท้องฟ้าอ่าวไทย
อ่าก็จะมีเริ่มจะมีสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือโชชาวชาวเน็ตจะถ่ายรูปแล้วก็ลงในในอินเทอร์เน็ตว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าภาครัฐจะยังไม่ action
เหรอ
หลังจากนั้นก็จะแบบก็จะมีพอพอเริ่มฮือฮาฮือฮาแล้วภาครัฐก็จะเริ่ม action ว่าแบบเอ้ยมันมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็จะมา
รัฐรัฐจะเข้าก่อนหรืออมรินทร์ทีวีจะเข้าก่อน
นักข่าวมาก่อนชาวบ้านมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคนขายของ
เออ เออ
อินฟูอินฟู
คนขายของจะมาด้วยเหรอ
อินฟลูเอนเซอร์
เอ้าขายของได้มาถึง
พวกรถเข็นไงเออเหมือนอารมณ์แบบเหมือนเหมือน
ปลาหมึกเออปลาหมึกรสเข็นอะไรเงี้ย
ก็คือมาชายหาดมาดูกันเลยอ่า
ใช่ใช่อาจจะเริ่มเกิดปรากฏการณ์แบบมันจะมีกลุ่มกลุ่มบูชามนุษย์ต่างดาวจะมา
จะมาอีกวันหนึ่งเลยไหม
พี่พี่
จะมา
วันพฤ
ไม่พี่
เลย
วันที่สิบเอ็ดเลยไหม
พี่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 ทองเจือมาวันนั้นเลยผมเชื่อมั่น
เออกลุ่มที่เป็นแบบเกี่ยวกับ
เหรอ
อ่า
ฟูด้านมนุษย์ต่างดาวเนี่ย
พี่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 ทองเจือใครนะทอฟฟี่สามบาทห้าสิบ
อ่า
แล้วก็กลุ่มต่างๆจะเริ่มมาจะ
ใช่
อืม
มาวันนั้นเลยเหรอ
โอ้ยถ้ามาชัดขนาดนั้นยังเป็นเราเราก็ทิ้งทุกอย่างไปแล้ว
ต้องมาเลย อยู่ ขับรถไปเลยถ้าบอกอยู่อยู่กรุงเทพก็ขับรถไปเลยกี่ชั่วโมงเองอะใช่ป่ะ
เออ ขับเป็น อะไรขับเป็นอินทรีแดงเลยขี่ขี่บิ๊กไบค์พุ่งไปเลย
เออรีบเลยอ่ะ